สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง หลวงปู่ดู่ยืนยัน ทำแบบนี้ จะมีเทวดาคอยช่วยเหลือ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เทวดาประจำตัว ถ้าคนทำกรรมฐาน เทวดามีเพียบ มีเป็นโกฏ คนที่ส่งอารมณ์ดีๆ มีเทวดา ภูมิ ทั้งหลายติดตามนับเป็นโกฏ ถ้าอย่างเรานี่มีอยู่ตอนสวดมนต์ อารมณ์ดีก็มี ถ้าอารมณ์ฉุนเฉียว เขาไม่มา เพราะเขาเจ็บ เขาไม่สบาย เขาไม่อยู่ใกล้ เหมือนคนอารมณ์ดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ คนอารมณ์ไม่ดี ใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้ มนุษย์เปลี่ยนอารมณ์ได้ให้รีบเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนตอนที่ยังมีนาม อย่าให้ชินกับอารมณ์ไม่ดี เวลาตายอารมณ์ไม่ดีนี่เสร็จเลยนะ อย่าไปนับเวลาในโลกมนุษย์ เป็นร้อยเป็นพันปี หลวงปู่ดู่ท่านว่าให้ฝึกไว้เตรียมตัวตาย อารมณ์ไม่ดี ความสว่างของจิตก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆ นึกถึงพระบ่อยๆ มันเป็นการเบนกระแสที่ไม่ดี อย่าให้อารมณ์ไม่ดีอยู่นาน ถ้านานมันก็จะกินธาตุเรา เวลาจิตเราอยู่ในบุญ อยู่กับพระที่เราสร้าง เทวดาก็น้อมมาด้วย พลังงานของพระก็ไปที่เทวดาด้วย ประโยชน์ประมาณไม่ได้ การเจริญพระกรรมฐาน สมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนานั้น นับว่าเป็นมหากุศล เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่กว่ากุศลใดๆ อุปมาว่าถ้าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ได้ฝึกเจริญพระกรรมฐาน แค่ชั่วระยะเวลา ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นเท่านั้น และเป็นอานิสงส์มหาศาล ผลดีประการแรก คือ เพื่อจะฝึกอบรมจิตใจให้ถึงความเพียรที่จะสร้างความดี ระวังมิให้บาปเกิดขึ้นในจิตใจ และเพียรพยายามให้คุณงามความดีเกิดขึ้นในจิตใจ การได้ฝึกเจริญพระกรรมฐานในขณะหรือเวลาใดเวลาหนึ่ง จะเป็นเวลาที่มีแต่กุศลหรือความดีเกิดขึ้นในจิตใจ อกุศลกรรมต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น และบุคคลผู้ใดที่ฝึกเจริญพระกรรมฐานเป็นประจำ จะทำให้จิตใจมีความเพียร มีความพยายาม มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างกุศล ประการที่สอง เป็นการฝึกให้มีความอดทน เริ่มตั้งแต่อดทนในการปฏิบัติ ถ้านั่งภาวนาอาจจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เกิดความเจ็บปวด เกิดทุกขเวทนาขึ้น แต่ถ้าเราฝึกและตั้งใจบำเพ็ญเป็นประจำแล้ว จะมีความอดทนต่อสู้กับทุกขเวทนาเหล่านั้น เมื่อสามารถต่อสู้กับทุกขเวทนาเหล่านั้นได้แล้ว จะทำให้เราฝึกอบรมจิตใจของตนให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่3 คนส่วนมากมักจะขาดสติ แต่ถ้าฝึกเจริญพระกรรมฐานประจำ ฝึกกำหนดอิริยาบถน้อยใหญ่ เริ่มต้นตั้งแต่กำหนด ฝึกอิริยาบถเดินจงกรม ฝึกอิริยาบถนั่งเจริญภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นต้น กำหนดรู้ เช่นนี้แล้วก็จะทำให้สติเกิดขึ้น จากการที่เป็นคนขาดสติ หรือไม่ค่อยมีสติ สติก็จะสมบูรณ์ขึ้น ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ สติก็จะสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น เมื่อสติสมบูรณ์มากขึ้น ก็จะมีผล มีอานิสงส์ คือการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เป็นคนไม่หลงหลงลืมลืม ทำกิจการงานอะไรจะมีสติ สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่หลงลืม ยิ่งไปกว่านั้น หากเราเป็นคนมีสติสมบูรณ์แล้ว หรือเป็นคนมีสติมากขึ้น จะมีสติรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเกิดความไม่พอใจ เกิดความโกรธขึ้น มีสติรู้ เท่าทัน ก็สามารถระงับกิเลสต่างๆ เหล่านั้นไม่ให้ครอบงำได้ หรือสามารถส่งไม่ให้ตนไปแสดงออกตามอำนาจกิเลสต่างๆเหล่านั้นได้ การฝึกเจริญพระกรรมฐาน จึงเป็นการฝึกให้มีสติ และเมื่อมีสติแล้วจะสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างโดยไม่ผิด และทำให้เกิดสมาธิด้วย คนเราส่วนมากจิตใจค่อนข้างฟุ้งซ่าน เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิแล้ว ทำให้จิตใจว้าวุ่น วุ่นวาย ไม่สงบ และเป็นทุกข์ หลายๆคนนอนไม่หลับ เป็นทุกข์หนัก แต่ถ้าเคยฝึกเจริญพระกรรมฐานแล้ว จิตใจจะมีสมาธิ จิตใจจะตั้งมั่น ทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ที่มากระทบจะน้อยลงไป จะเห็นได้ว่าคนเราบางคนนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่คนบางคนแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมาก แต่ก็ไม่มีความสุขอย่างแท้จริง เพราะเขานั้นไม่เคยฝึกเจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยฝึกอบรมใจของตนเองเลย ถ้าพัฒนาจิตใจด้วยอำนาจพระกรรมฐาน จิตใจของเราสูงส่งแล้ว อยู่ในโลกนี้เป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจสูงส่ง บางทีถ้านั่งอยู่นี่ตัวเป็นมนุษย์ กายเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นเทวดาแล้ว บางคนใจก็เป็นพระพรหมแล้ว ถ้ามาดแม้นว่าตายในขณะนี้ ก็ได้ไปบังเกิดเป็นพระพรหมแล้ว นี่เรียกว่ามีผลมีอานิสงส์อย่างยิ่ง บางคนก็อาจจะฝึกกรรมฐานด้วยการเดินจงกรม การเดินจงกรมเป็นการเดินกลับไปกลับมาอย่างมีสติ ซึ่งการเดินจงกรมจะเกิดอานิสงส์5ประการด้วยกัน คือ 1. ทำให้อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร 2. ทำให้อดทนต่อการเดินทางไกล 3. ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ 4. ทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปย่อยง่าย และ 5. สมาธิในการเดินจงกรมนั้นเกิดง่าย และตั้งอยู่นานกว่าการนั่ง ถ้าอยากให้สมาธิเกิดเร็ว ต้องเดินจงกรมก่อนนั่งสมาธิ คนที่เจริญกรรมฐานจะได้รับความคุ้มครองจากเทวดาทั่วสากลพิภพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าจากคำกล่าวของพระสหัมบดีพรหม บันทึกธรรมพระราชพรหมยาน เทวดาทั่วสากลพิภพรักษาคนเจริญกรรมฐาน ท่านสหัมบดีพรหมท่านเป็นอริยเจ้า ขั้นอรหันตมรรค ท่านเป็นอรหันตมรรคโดยตำแหน่งนะ ตำแหน่งนี้ต้องเป็นพระอรหันต์แต่ยังไม่ถึงผล แต่ก็ไม่นานนัก เป็นผลไปนิพพาน ท่านรองก็ขึ้นไป แต่ว่าท่านว่าอย่างนี้ คือว่าอีตอนที่เรานึกถึงเทวดาที่รักษาข้าพเจ้าก็ดีนะ เทพเจ้าทั่วสากลพิภพก็ดีนะ ท่านสหัมบดีพรหมท่านบอกว่า เทวดาทั่วสากลพิภพเขารักษาคนเจริญกรรมฐานทุกคน ไม่มีการแยก หมายความว่า เทวดาประจำที่เป็นญาติเรา ที่เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นปู่ เป็นย่า เป็นตา เป็นยาย เป็นสามีภรรยา ลูกเต้ากันมาก่อนนะ ท่านเทวดา ท่านเป็นพรหม ท่านจำเราได้ นี่ท่านรักษาเราอยู่ ทุกคนนะ มีแล้วนะ ประจำตัวอยู่แล้ว ทีนี้เทวดาทั่วไป อื่นๆท่านบอก ถ้าเจริญกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสากลพิภพรักษาหมด ช่วยกันหมด ที่มันเป็นไปได้บางอย่าง เพราะว่ากฎของกรรมมันแรง แต่ทำให้เบาหน่อยได้แค่นั้นนะ ถ้ากฎของกรรมแรงไป ท่านปะทะไม่อยู่ เอาบรรเทาได้นะ เมื่อกี้เห็นแพรวเต็มระยับ ท่านบอกทั้งหมดนี่แหละครับ เขารักษาทั้งนั้น หลวงพ่อน่าจะบอกตั้งนานแล้ว จะได้เกิดกำลังใจ ฉันเพิ่งรู้วันนี้ เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เหมือนกันนะ คำอุทิศส่วนกุศลนำไป พอถึงเทวดา เราก็นึกถึงเทวดาใช่ไหม ฉันก็นึกว่าเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เทวดาทั่วไป สากลพิภพนะ พอนึกถึงตรงนี้ ท่านสหัมบดีพรหมท่านบอกว่า คุณดูสิ เทวดาทั้งหลาย เขายกมือโมทนาทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งทั่วสากลพิภพ ทั้งหมด เยอะจริงๆ เต็มจักรวาลนะ บอกนี่ บอกคนที่เจริญกรรมฐาน ทุกคน ทุกองค์รักษา คือไม่เฉพาะเทวดารักษาตัว เป็นญาติหรอกนะ อีกประการหนึ่ง มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ที่เคยได้ยินท่านหลวงตาม้า เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ จึงขอนำมาเล่าให้พี่ๆ น้องๆ และทุกๆท่านได้รับฟังค่ะ หลวงตาม้า ท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่า เวลาที่เราถูกหวย หรือว่าถูกลอตเตอรี่ ก็ให้แบ่ง1 ใน 3ของส่วนที่ได้ไปทำบุญ แล้วครั้งต่อไปเราก็จะถูกอีก เป็นบุญต่อบุญ และอีกครั้งหนึ่ง ท่านเคยบอกได้ใจความไว้ว่า บางคนที่ไปขูดคอหวยตามต้นไม้ บางคนก็เห็นเป็นตัวเลข แต่บางคนก็ไม่เห็น มันต้องเป็นคนที่มีบุญถึงจะได้ตังค์ มันถึงจะมองเห็น บางทีเวลาเราไปขอหวย หรือขอเรื่องทรัพย์กับเทวดา เขาก็อยากให้เราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ แต่คนบางคนไม่เคยให้ทานมาก่อนเลย เทวดาก็มองไม่เห็นบุญ เลยไม่รู้จะให้ยังไง ดังนั้นเวลาไปขอเรื่องทรัพย์ เรื่องหวยกับเทวดา ก่อนจะขอนั้นก็ให้เรานึกถึงบุญที่เราเคยทำมาก่อน เอาทานที่มันใหญ่ๆ ที่เราเคยทำมา เทวดาเขาจะมองเห็นบุญเรา แล้วเขาจะได้ให้เราได้ จากที่หลวงตาม้าท่านกล่าวนั้น ที่ท่านบอกว่าให้นึกถึงทานที่มันใหญ่ๆ ที่เราเคยทำมา บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอย่างไหนที่เรียกว่าทานอย่างใหญ่ ข้าพเจ้าก็จะขอยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น ร่วมสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างวัด ร่วมสร้างพระแล้วแจกฟรี หรือว่าให้ธรรมะเป็นทาน อย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น ที่เป็นบุญใหญ่ เพราะว่าการสร้างวัดนี่ ใครก็ตามที่เขาไปทำบุญใดๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนี้ เราก็มีส่วนได้บุญด้วยทั้งหมด เพราะเราเป็นเหตุให้เขาได้บุญ เอาแค่ว่ามีคนไปกวาดลานวัด เราก็ได้บุญด้วย เพราะว่าเราเป็นเหตุ หรือว่าการให้ธรรมะเป็นทานนั้น เช่น ถ้าเราไปสอนใครสวดมนต์ แล้วเขาคนนั้นนำไปสวด ทุกครั้งที่เขาสวด เราก็มีส่วนได้บุญด้วย เพราะว่าเราเป็นเหตุ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ